อันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์สุ่มนั่นเองนะเพื่อน ถ้าเราโดนเอ่อ UFO ดูดขึ้นมานะครับผม ก็จะมี สอง โอกาสนะครับ ก็คือโอกาสแรกก็คือเราขึ้นมาบนยานของ UFO นะครับ เขาก็จะให้เราหาของนั่นเอง แต่กับแบบที่สองนะครับ เขาก็จะให้เราไปที่อื่นนั่นเองนะ แบบว่าวาร์ปเราไปที่อื่นนะครับ อันนั้นเราอาจจะไม่ได้อะไรเลยนะเพื่อนๆ เราต้องให้เขาดูดขึ้นมาบนแบบนี้นั่นเองนะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆเพื่อหาของนะครับ ของใน UFO นะ เราต้องสังเกตห้องไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้เป็นห้องจักรนอตนะครับ มี Hellbringer กับเอ่อเป็น minigun เลเซอร์นั่นเองนะฮะ โอเค ให้เราเดินทางมาห้องนี้นะครับผม เอ่อไม่มีนะครับ แต่ว่าเราต้องหาแฉลงนะ เพื่อมางัดกล่องนะครับ เราก็ลองหาไปเรื่อยๆตามห้องดู อุ้ยข้างในมี Mark ทู ด้วยนะครับน้องสงสัย Mark ทู เป็นของเอเลี่ยนนะฮะ ดูดิ Mark ทู ด้วย เนี่ยผมแฉลงก็จะสุ่มนะเพื่อนๆแล้วแต่คนนะครับว่าแฉลงมันจะอยู่ตรงไหนเราต้องเดินหาเอาเองนะฮะ แล้วก็ให้เราไปที่กล่องนะครับกล่องห้องนี้นะ ไปเข้าไปแล้วเราก็กดตัว E ครับผมเพื่องัดกล่องนะครับ เราจะได้ได้ชุดเอเลี่ยนอ่าสีเทาๆขาวๆนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้ว โอเคครับผมเราก็ปลดล็อกไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ได้เงินอีก สองหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ตรงด่านสุดท้ายนั้นเพื่อนเขาก็จะให้เราใช้สวิตช์นะครับเนี่ยสวิตช์ตรงนี้มันจะเป็นเบเกอร์นะครับ ถ้าเรากดถูกเนี่ยมันก็จะพาเราไปแบบว่าแบบเราจะเห็นขั้นตอนทุกขั้นตอนนะครับ แต่ถ้าเรากดไม่ถูกเนี่ยเพื่อนเขาก็จะแบบว่ามีแก๊สมาลมเรานั่นเองนะเพื่อนนะเขารู้แล้วว่าแบบเราแอบขึ้นมาเราเราตื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเอาแก๊สลมเราแล้วเราก็จะไม่ได้เห็นว่าเขาเอาเราไปปล่อยไว้ที่ไหนนั่นเองนะเขาจะผิดพลาดได้หมดสามครั้งนะครับ ต้องดูตรงนี้นะตรงไฟตรงนี้นะฮะแล้วก็วิธีการ ใส่คัตเอาต์นั่นเองนั้นเพื่อนใส่รหัสให้ถูกนะครับเราต้องมานั่งดูแต่ละห้องนะครับว่าสัญลักษณ์เนี่ยมันมีกี่อันนะครับในแต่ละห้องนะอันเนี้ยเห็นปะตรงหน้าคอมอ่ะมันมีรูปโลกหนึ่ง สอง สาม สี่โอเคมีสี่อันนะครับเราก็มาดูห้องนี้ว่าไอ้รูปสัญลักษณ์อย่างเงี้ยเนี่ยไอ้สัญลักษณ์เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยดูให้เพื่อนดูดิเนี่ยสัญลักษณ์เนี้ยมันมีกี่อันนะครับอันนี้มีตรงปืนเห็นปะมันป้ายปืนไว้อยู่ประมาณสองอันเท่ากับว่าอันเนี้ยคือเลขสองนะครับไอ้รูปโลกนี่คือเลขสี่นะครับแล้วก็สัญลักษณ์อันนี้มีกี่อันอะสัญลักษณ์นี้มีอันเดียวนะเพื่อนตรงตรงนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้แสดงว่าเลขหนึ่งแล้วเราการันตีแล้วว่าอันนี้คือเลขหนึ่งเราก็ไปใส่ก่อนก็ได้ถ้าเรากลัวลืมนะครับ นะแล้วก็ไปดึงคัทเอาท์นะครับผมอันนี้เลขหนึ่ง ปั๊บ เห็นไหมถ้าถูกเนี่ยไฟมันก็จะไม่ขึ้นแดงๆเพื่อนๆมันจะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับแสดงว่าผมเดาถูกนะ แล้วก็อันนี้ไอ้สัญลักษณ์แบบอันนี้ก็คือเลขสามนะครับเพราะว่าในโน้ตบุ๊กเห็นปะมันมีสามอันอ่ะเห็นปะโน้ตบุ๊กอ่ะอันนี้เพื่อนๆต้องไปสังเกตเอาเองนะครับผม อ่าอันนี้เลขหนึ่งเมื่อกี้อะไรนะไออันนี้เลขสองนะครับเดี๋ยวผมใส่ก่อน เลขสอง เลขสองก็อันนี้นะครับโอเคกด E ไปเลย ปั๊บ อ่า แล้วก็อันนี้โน้ตบุ๊กสามอันนะครับเมื่อกี้นะก็เราก็ใส่เป็นเลขสามแล้วก็รูปโลกมีทั้งหมดสี่อันในห้องแรกนะครับก็เท่ากับว่าอันสุดท้ายเลยนะ โอเคครับผมอันสุดท้ายละ โอเคเรียบร้อยครับผม อ่าลิฟต์ก็เปิดแล้วนะครับผมแล้วก็เข้าไปในลิฟต์กันเลย นี่ครับผมเราก็จะได้เงิน สองหมื่นห้าพัน ด้วยนะครับผมแล้วเราก็รู้ความจริงแล้วว่าอันนี้เป็นของค่ายทหารนั่นเองนะเพื่อนไม่รู้ UFO จริงหรือเปล่านะครับหรือว่าทหารเขาพยายามพัฒนาอะไรกันแน่นะฮะ จบไปที่เรียบร้อยแล้วในนั้นเพื่อนนะเราก็จะได้กางเกง อันนี้ด้วยนะครับนี่กางเกงเอเลี่ยนนะครับแล้วก็ถ้าเราถ่าย UFO ทั้งหมดเราก็จะได้หมวกของเอเลี่ยนสามใบนั่นเองแต่ว่าผมมาได้ไปแล้วมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับแล้วก็พวกกางเกงเอเลี่ยนเนี่ยผมเคยได้ไปแล้วมันก็เลยไม่ขึ้นเช่นกันนั่นเองนะก็จะขึ้นแค่ชุดเอเลี่ยนอันใหม่นั่นเองนั่นเพื่อนเป็นชุด outfit นะครับสิ่งแรกที่เพื่อนๆจะได้นั่นเองนั้นเพื่อนก็คือเจ้า outfit นะครับผมหรือว่าชุดเอเลี่ยนนั่นเองให้เพื่อนๆมาที่หัวข้อ outfit special นะครับอ่าเลื่อนลงไปนะครับผมนี่จะเป็นชุดเอเลี่ยนที่เราจะได้มานั่นเองสีจะดูแปลกตาหน่อยเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงฮาโลวีนครับแสงมันก็เลยแบบทำให้สีเอ่อของชุดมันขุ่นๆนิดนึงนะครับอันนี้คือชุดเดียวได้นะครับจริงๆมันก็มีพวกเสื้อนะแต่ว่าผมมาเคยได้ไปตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะครับมันก็เลยไม่ หายากนิดนึงแล้วกันนะครับผมบอกเลยว่ามันหายากนิดนึงเพราะว่าผมเคยได้ไปแล้วจริงๆมันก็มีพวกบ็อกเซอร์อีกนั้นเพื่อนที่เพื่อนๆจะได้นะครับลองไปแวะดูเอาแล้วกันนะครับอ่านี่ครับผมนี่นะชุดเอเลี่ยนนะครับผมเคยได้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับเพื่อนๆก็ลองไปดูเอาแล้วกันนะอยู่ในหมวดหมู่ของเครื่องหมาย question mark เลยนะครับนี่นะอ่าแล้วก็มีกางเกงนะครับเดี๋ยวดูกางเกงซิกางเกงผมเคยได้ไปแล้วมันไม่รู้ว่าอยู่หมวดหมู่อะไรอ่ะไม่รู้ว่า special เหมือนกันนะมีเปล่าอ่านี่เพื่อนๆอยู่ในหมวดหมู่ของกางเกงนี้เลยนะง่ายๆเลยนะครับนี่นะเห็นปะเนี่ยเป็นกางเกงนะครับผมเป็น white กับ green นะครับผมเคยได้ไปแล้วไงมันก็เลยแบบมันไม่เด้งขึ้นมาแล้วก็เลยหายากนิดนึงนะครับประมาณนี้เพื่อนๆประมาณนี้นะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะเพื่อนๆมันจะอยู่จนถึงวันที่สามพฤศจิกายนนั่นเองนะครับอย่าลืมไปทำกันด้วยนั่นเองนะเพื่อนนะโอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่นั่นเองนะครับบ๊ายบาย